ทำไงดีนะ
ไอ้ขยะมึงมานั่งทำไมตรงนี้มึงเห็นไหมว่ากูเกือบจะล้มอยู่แล้ว
เออ คุณผู้หญิงครับผมผมขอโทษนะครับพอดีผมผมผมหิวมากๆ
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันจะหายไหม มึงหิวใช่ไหม หิวมาก มึงอยากกินมากใช่ไหม อยากกินมากนะใช่ไหม กินเข้าไปนะ
คือผมผมผม
กินชิตีนกูเข้าไป กินเข้าไปสิ กินเข้าไปสิ
มันจะเกินมาแล้วนะเอิญ เออ มันกินไม่ได้แล้วนะครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนของผมด้วยนะครับ เอางี้ พี่เริ่มเงินนี้ไปซื้อใหม่นะครับ
เออเออไม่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 ต้องครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราไว้เถอะครับ
เออ เออเออเออเดี๋ยวก่อนสิครับคุณคุณเดี๋ยวก่อนสิครับคุณ
แค่ผัวกูยื่นเงินให้มึงเนี่ยมึงก็รับเลยเหรอ หน้าด้าน ขาดทุย วิน วินคะ วิน เอิญเอาเงินมาคืนให้วินแล้วนะวินไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปให้คนแบบมันหรอก วิน นี่วินจะทำแบบนี้กับเอิญทำไมเนี่ยเอิญเจ็บ
ทำไมอะเหรอ สิ่งที่เอิญทำในวันนี้วินไม่โอเค ผู้ชายคนนั้นเขาน่าสงสารขนาดไหนเอิญทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไง ทั้งทั้งที่เอิญเป็นคนผิด เขานั่งของเขาอยู่ดีๆอ่ะเอิญเป็นคนไปสะดุดเขาเองนะ แทนที่เอิญจะขอโทษเขา แต่เอิญกลับด่าเขา ว่าเขาเหมือนเขาเป็นคนผิด จิตใจของเอิญเนี่ยมันทำด้วยอะไร
วิน นี่วินไปเข้าข้างไอ้โสโครกนั่นเหรอ เอิญเป็นแฟนวินนะ วินต้องเข้าข้างเอิญสิ แต่นี่อะไร วินไปเข้าข้างมัน แฟนยังจะเป็นกันอยู่ไหม
วินจะพูดอะไรให้ฟังนะ คนเรามันต้องให้เกียรติกัน เรามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันทุกคน เออจะไปว่าไปดูถูกเออเขาอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเอิญก็ไม่ได้สูงส่งมาจากไหน ไป ไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ ไป ไปขอโทษเขาซะ
วิน วินจะให้เอิญไปขอโทษไอ้ขยะนั่นน่ะเหรอ วินคิดว่าวินทำกับเอิญแบบเนี้ยมันคุ้มแล้วใช่ไหม เอิญไม่ไป เอิญไม่ยอมลดตัวไปขอโทษคนแบบมันหรอก
ไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ไป เราเลิกกัน
วิน
จะไปหรือไม่ไป
ไม่
งั้น เราเลิกกัน แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ
วิน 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 กลับมาอยู่นี่นะ วินเอิญบอกให้วินกลับมาไง วิน